โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมเลยนะครับ อยู่กับผมไดแล้ววันนี้ผมก็จะมาสอน ทำคลิปแล้วลง YouTube นะครับ อันดับแรกให้เราเข้ามาใน Google นะครับเอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ Google นะครับ Play Store ขออภัยด้วยนะครับ เข้ามาที่ Play Store แล้วก็ค้นหาว่าแอปบันทึกวิดีโอ เราก็จะเจอกับอันนี้ นะครับ ให้เรากดติดตั้งเลย ถ้าแอปเขาดีอย่าลืมให้ 5 ดาวด้วยนะครับ พอเราโหลดเสร็จแล้วใช่ไหม ให้เราออกมาจาก Play Store แล้วก็เราก็จะเจอกับแอปนี้เลย ยุบแอปนี้นะครับ ไม่ใช่แอป 3 อันนะครับ พอเราเจอแบบนี้แล้วใช่ไหมเรากดเข้าไป เราจะเจอแบบนี้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่ากดเข้าไปแค่ครั้งเดียวเจอแบบนี้เลยครับ เขาจะมีให้เราเลือกอยู่นะครับ ว่าจะอนุญาตหรือว่าใช้แถบด้านบน ถ้าเกิดว่าเราอนุญาตอ่ะ เราจะสามารถกดลูกโป่งลอยน้ำได้นะครับ นี่ แต่ผมกดไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมใช้แถบด้านบน ครับ ความสามารถของลูกโป่งลอยน้ำนั่นก็คือ นั่นน่ะ มันจะมีกลมๆอยู่นะครับ กลมๆอยู่ขวาจอสุดของโทรศัพท์ท่านผู้ชมเลยนะครับ นั่นแหละ มันก็จะ พอเรากดเข้าไปตรงที่มันเป็นกลมๆใช่ไหมครับ มันก็จะมีแบบนี้เลยนะครับ แบบ ก่อนที่เราจะอ่านไม่ใช่แบบนี้นะครับ จะมีแบบ อัดแล้วก็ อะไรสักอย่างนี่แหละครับ ผมลืม อัดแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้แถบด้านบนใช่ไหมครับ เวลาลูดลงมามันก็จะเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเดะเลยนะครับ มันก็จะเหมือนกันเดะเลยนะครับ ไม่ใช่แบบนี้นะครับ อันนี้มันมาหลังตอนที่ผมอัดนะครับ เพราะว่า พอเราใช่ไหม พอเราแบบอย่างเช่นแบบเราเข้าไปเกมใช่ไหม เราสามารถกดลูกโป่งลอยน้ำได้ หรือเราใช้แถบด้านบนก็ได้นะครับ เราก็กดอัดนะครับ แล้วมันก็จะอัดให้เลยแล้วพอเราอัดเสร็จใช่ไหม เราได้คลิปที่โดนใจมากที่สุด เราก็เอาไปลง YouTube เลยนะครับ จึ๊บกดเข้าไปที่ YouTube นะครับ ระหว่างเข้า YouTube ผมขอเต้นก่อน อ้าว เข้าเฉย แล้วเราก็กดเข้าไปที่อัปโหลดวิดีโอนะครับ แล้วเราก็กดวิดีโอที่เราโดนใจเลยนะครับ ที่เราชอบนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดอัปโหลดวิดีโอเลยนะครับ เขาก็จะมีให้เขียนชื่อคลิปด้วยนะครับ เราก็เขียนไปเลยนะครับ ว่าอันนี้เป็นคลิปทำอาหาร อันนี้เป็นคลิปเกม อะไรสักอย่างนี่แหละครับ แล้วเราก็กดอัปโหลด มีสองอันให้เลือกอยู่นะครับ ก็คือแบบวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็ก วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กเราจะสามารถเมนได้นะครับ ส่วนวิดีโอที่สร้างมาเพื่อเด็กอ่ะ มันจะไม่ให้เราเมนได้นะครับ จะไม่ให้เราเมนได้นะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสอนทำคลิปลง YouTube นะครับ ไปแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ เย้วู้แล้วพรุ่งนี้เจอกัน